สวัสดีครับ บ่แม่นพระเอกลิเกเด้อ <laughs> อีสานบ่เจ้า <laughs> ผู้ใดเกิดอาการเวียนหัวแบบบ้านหมุนแผ่นดินหมุนเลยเนี่ย หรือว่าได้มีเสียงวูวีวูวีอยู่ในหู <laughs> เสียงวูวีวูวีอย่างอยู่ในหูน่ะวีวีนั่นแหละพี่น้องนะ <laughs> ฟังว่า อีสานบ่เจ้าสิมีโตยาอย่างไม่ให้พี่น้องได้แก้นะพี่น้องนะ อันนี้มันเป็นโรคที่น้ำในหูบ่ท่อกัน นะ เบิ่งเลยว่า วิธีแก้วิธีรักษานี่ ได้ผลภายในหนึ่งอาทิตย์ ตามอีสานบ่เจ้าเลยครับ <laughs> ด้วยนี่คือสมุนไพรแบบยุคข้างทางข้างน้ำโคกน้ำปลามีเบิดอะพี่น้อง มีอยู่ทั่วทุกภาค นี่คือต้นน้ำนมราชสีห์เด้อพี่น้อง นี่ เบิ่งดีๆอย่าสับสน เป็นป่าเลยเด้เนี่ย <laughs> ป่าราชน้ำนมราชสีห์เนาะนี่เด้อพี่น้อง ดึงเอาจังซี่เด้อวิธีเก็บ นี่ ดึงเอาเลย นี่ ล้างน้ำให้สะอาดเนาะพี่น้อง แล้วเราเอามาหั่นเด้อพี่น้อง หั่นเป็น ชิ้นน้อยๆ หั่นเบิดทั้งลำทั้งใบทั้งดอก เด้อ นี่หั่นจังซี่ นี่ เป็นจังซี่อะพี่น้องบัดที่นี่เอาไปตากแดดให้แห้งเด้อ เอาไปตากแดดบัดที่นี่ ตากแห้งแล้วเนาะนี่เนาะ แห้งแล้ว บัดที่นี่ คั่วต่อพี่น้องคั่วอีกเที่ยนึงนี่ ลงเลยกระทะแมบ กระทะดำอย่าว่ากันเด้อ <laughs> คั่วไฟอ่อนๆเด้อพี่น้อง อ่อนๆ ใจเย็นๆยาสมุนไพรเฮาอย่าไปใจร้อน เนาะ คั่วจนมันเหลือง มันแหมน่ะออกแหมน่ะพี่น้องเนาะ ที่ออกมาเป็นจังซี่ออกกรอบเลยแหละนะที่เฮาคั่วด้วยความใจเย็นแล้ว เนี่ย บัดที่นี่การเก็บรักษานะพี่น้องเอาใส่ขวดโหลหรือว่าอีหยังก็ได้ที่ปิดแล้ว บ่ให้ลมเข้าได้นะเก็บไว้เก็บไว้กินจากอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆเนาะวิธีทำกินเด้อพี่น้องง่ายๆเฮาเอาจากหยุบมือหนึ่ง นี่นี่คือหยุบมือเด้อ ถ้าอันนี้เขาเอิ้นว่าหยิบ อันนี้เขาว่าหยุบเนาะ <laughs> เอาใส่เลยครับใส่ถ้วย ความจริงอ่ะใส่ถ้วยกาไก่สดโลดโอ้ แม่นคักแล้วเราก็เติมน้ำร้อนลงไปพี่น้อง น้ำร้อนนะเนี่ย แล้วก็ คือชงชาน่ะพี่น้องชงชงชาน่ะ <laughs> ก็สิจังซี่น่ะ เนี่ย ส่ำนี้ กิน แทนน้ำก็ได้พี่น้องอยากอยากหายเร็วก็กินจากมื้อละ สามสี่ เทื่อเนาะ กินตอนใดก็ได้ รสชาติมันก็สิออกซื่อๆนะพี่น้องจืดๆก็ออกหอมนิดๆนะ เนี่ยกินแทนน้ำได้เลยบ่เป็นหยัง เนี่ยครับผู้ใด มักเป็นอาการวิงเวียนหัวนะพี่น้องเนาะลุกถ้านั่งโดนๆจังซี้แล้วลุกขึ้นน่ะ คือบ้านสิหมุน <laughs> แผ่นดินสิไหวอหย่างนะ มันเป็นโรคน้ำในหูบ่เท่ากันนะพี่น้อง ตามหมอเพิ่นบอกเด้อแต่ว่าบ่ต้องไปหาหมอ <laughs> ย่างไปหาข้างทางนี่พี่น้องบ่ต้องไปเสียตังค์ดอกแค่นี้อาทิตย์เดียวหาย แน่นอน แล้วโรคอันนี้มันเป็นผลพวงให้เฮ็ดให้หูเฮามันคล้ายๆอื้อแล้วก็มีเสียงอู้เสียงอี้อิหยังอยู่ในหูน่ะมิ่ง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 อยู่ตลอดน่ะพี่น้องนั่นคือเป็นสาเหตุมาจากน้ำบ่ทอบ่ท่อกันในหูเนาะ ก็เอา สมุนไพร ต้นน้ำนมราชสีห์นี่ รักษากิน อันนี้แค่อาทิตย์เดียวพี่น้องอันนั้นก็สิหายไปนะ อันนี้ บอกได้เลยว่า จังซี่ <laughs> การค้นคว้าหาข้อมูลบ่ว่าสิทางแพทย์เนาะหรือว่าทางผู้เฒ่าผู้ที่มีประสบการณ์ที่เคยเฮ็ดเคยรักษามา เป็นหน้าที่ของอีสานบ่เจ้า <laughs> พี่น้องบ่ต้อง <laughs> พี่น้องคอยกดกระดิ่งรอไว้อย่างเดียวอีสานบ่เจ้าจัดให้นะคลิปดีมีประโยชน์ต้อง ช่องอีสานบ่เจ้าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สวัสดีครับ